สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ นะครับ ที่ทุ่งนา ผมเสียงเล่งขี่คุยมือนี้กับสีมาลองเพลงเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ อยู่กับงัวกับควายนะครับ ให้พี่น้องได้รับฟังนะครับเด้อฟังนะครับ อยู่ตามประสาชาวนาชาวไร่ เช้ามาตอนควายออกไปอยู่ตามประสา จนยอมจนนี่แหละคนชาวนา ด้อยด้วยการศึกษา ปริญญา ไม่มี ทนแดดทนฝน และทนทุกด้าน เพื่อเงินเพื่องานเหตุการณ์ที่เป็นเช่นนี้ ใครจะมาน้องคนดี พูดเรื่องศักดิ์เรื่องสีก็เท่านี้ ละน้อง ลมพ้นผ่านไปก็กลายเป็นหนาวชาวนาคนเก่า ได้แต่ทนมนมอง อยู่ตามประสา ชาวนาและน้อง ใครเขาจะมอง จะมองอะไรที่ไหน อยู่ตามประสาชาวนาคนยากน้อยใจยิ่งนัก เพื่อนรักก็คือคันไทย คงเพลินคุยกับเจ้าทุยเพื่อนควาย จะมีใครที่ไหน มาสนใจชาวนา นี่ครับ แต่ว่ามันบ่มีควายควายอยู่พุ่น อยู่ในฟาร์มนะครับ สุริยาฟาร์มตั้งอยู่ ที่ บ้านหัวขัวนะครับตำบลศรีสว่างอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หก แปด เก้า สุริยาฟาร์มนะครับ มีทั้ง วัวนะครับควายหมาน้อยนะครับนี่ใช่ป่ะหมาน้อยสีดำนั่นอีดำ นะครับ เนี่ยแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์บักไงแดงจนแสบตาหมดแล้วครับพี่น้อง นะครับโอ้ย อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเด้อ มื้อแลงนี่ก็สิกินต้มไก่นะครับ มื้อแลงต้มไก่นะครับ พอดีว่าคนไทยนี่ก็จักอีหยังดอกนะไทยใกล้พดนะครับไทยบ่เป็นปานใดมันหัดใหม่นะครับหัดใหม่ โอ้สุดยอดเลยครับ พี่น้อง อาชีพเกษตรกรเนี่ยผมว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับนี่ผมเฮ็ดนี่ สุดยอดสบายใจเย็นเต็กนะครับนี่ นะครับคลิปนี้ก็สำนีก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าสวัสดีครับ